ประภาคาร A นะครับ นี่ก็มา2ทีมครับและ A และ B นะครับ บุกขึ้นมาพงศกรไหลต่อโอ๊ตยิงปัดของเย้ยติดแซบประตูบ้างเก็บขึ้นมาที่แม็กวะสุกิจยิงขวาเย้ย เข้าจากประภาคาร ปั่นด้วยซ้ายเย้ยไม่มีปัญหาครับจากการปั่นด้วยซ้ายของ ยิงพุ่งเย้ย ไม่ตรงกรอบจะเล็งจังหวะครับฟอร์ดแวกจากวุฒิวิวัฒน์วณิชโยกขึ้นมาเทิร์นให้มาแค่เปลี่ยนทางปัง เคลียร์มาได้ยิงซ้ำโอ้โห โอ้โหยังไม่ได้ครับเจอต่อครับจาก เปลี่ยนจุด ดิวยิงโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเปลี่ยนจุดลูกนี้ครับดิวยิงครับชุดนะนำได้สอนครับยิงหนีมือประตูครับก่อน1-0จะทำอย่างไรดิวโฉบติดบล็อกตัดขึ้นมาเอาครับไหลต่อตัดโอ๊ตโยกโอ๊ตโยกหลุดซ้ายปอดยิงโยเฮ้ยปังเรียบร้อย คู่นี้ ฉีกทุกความมันนำกระดิสอนแทงมาตรงกลางให้เคบอลมายังติดเจโต้มาแล้วครับเอาครับปาวัดฟาร์มไหลต่อเอิร์ดมาเอิร์ดโยกโยกโยกเอิร์ดโยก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 ยิงโย กระตุนละหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกขอเสียงตบ ชัยยันขึ้นมาแล้วโห เรียบร้อยเลยครับใครยิงยกมือครับ ดูว่าเป็นเจ้าเคบ้านเพครับ จิตติสุขเทศ โอ้บริษัทครับดิวโยกหลุดขึ้นมาดิวยิงเย้ยยังติดเซฟแกะขึ้นมาสุวัสด์มาไปลื่นเคจะไปไม่ได้ครับสิทธิชัยแทงมาที่ครับโต๊ดวรเชษฐ์เปิดได้หรือเปล่าโต๊ดแทงวัดดูวัดแบกแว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 ก ฟาว ปังโอ้โห ติดตึงเจ้าเอิร์ดเอิร์ดโยกเอิร์ดโยกหักข้อปิดทางซ้ายมาอลงกรณ์ตองจีนโยกอลงกรณ์อาร์ตอลงกรณ์ยิงเย้ย เล่นแสกหน้าเจ้าอาร์ตต้นตาคำฝากหลุดซ้ายเอิร์ดโยกเอิร์ดโยกมองหาตัวเชื่อมเชื่อมมาปอดอนุวัฒน์หาใจดูครับเจ้าโอน้อยเซตบอลคืนแม็กปีนแกนติดบล็อกหน้ากรอบ2-1พากระพลเพียงสวยมาที่สักการวิทย์นี่มายิงเรียบโอ้โห คุณพระช่วยอนุวัฒน์หันใจโอดน้อยโยกมาให้แม็กโยกวะสุกิจยิงโยโหนพคุณขันตุลขว้างยาวมากมายเอาครับเดินหน้าขึ้นมายังไม่เปิดยังไม่ให้อนุชาพานทองเปลี่ยนทางมุมซ้ายยิงเรียบร้อย เย้ย คู่นี้ ฉีก ฉีกฉีกกด ฉีกความมันฉีกทุกความมันเจ็ดดาวโยกแล้วเปิดติดบล็อกโตขึ้นมาอนุกรทองจีนอาร์ตมาอาร์ตโยกมาแวกมาเทิร์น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 ให้พอสกรตะคำไต่ขึ้นมาครับอาร์ตอนุกรทอง จีนปังเปียงปังโอ้โห ทางไม่เปิดครับโต๊ดฝากเอามาครับเคเก็บแล้วเจอแสเล่นต่อไปจิ้มฟุตบอลเล่นต่อดูแอคชั่นผู้ตัดสินครับสุริยาลีอินได้โตเทพทัพคุณชวนจี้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 เคลียร์ยายปายัดเสาแรกหน้ากรอบย้อย มาไปเต้ธนาเศษ ยิงทัดบอลย้อย คอออกมาได้ลงเปลี่ยนจุดพักกระพลเพียงสวยปังติดบอลโอ้โหคู่นี้7 ดาวฉีกทุกความมายิงไงเย้ เรียบร้อย ชุนธนะนำคณิสร ปานเปลี่ยนจุด เน็ต ยิงโอ้โห โยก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 ฝากตรงกลางเติมมาดูครับพงศกรนะครับพงศกรครับยังไม่เปิดยังไม่จ่ายเปลี่ยนแกนออกด้านซ้ายอนุกรทองจีนไหลนภัสยิง ขว้างมาทางด้านปีกขวาครับและหมดเวลาการแข่งขันครับ ประคารเอก็เฉือนชนะปราโมทฟาร์มสจดุลไปด้วยสกอร์สุดมัน7 ดาวครับส่วนปราโมทฟาร์มครับสจดุลครับต้องเตะเพย์ออฟในกลุ่มเฮดนะครับ